สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คมือปีศาจครับ ถึงจะเป็นนักมายากล แต่ก็ไม่สามารถเสก ผมที่ร่วงลงไปตามอายุได้นะครับนะครับผมเริ่มบางนะฮะผมเริ่มบางทำให้เสียความมั่นใจในการออกไปงานใหญ่ๆหรือขึ้นเวทีหรือออกรายการทีวีเพื่อไปแสดงมายากล วันนี้ครับ มายากลไม่สามารถเสกได้ แต่ฟลุ๊คมี ตัวช่วยครับผม นั่นก็คือโอ้ Sub Zero by Djpoom เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูพร้อมกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ บางเลยนะ เริ่มบางแล้วนะครับเขย่าก่อนนะครับเขย่าก่อนคราวนี้นะครับ ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปปึ๊บ โอ้โห เป็นไงครับนี่ดำปีดำปี balance กับข้างบน ดูผมหนาขึ้นมาทันทีเลย คราวนี้ฟลุ๊คมั่นใจที่จะขึ้นเวที ที่จะไปออกรายการทีวี หรือว่าแสดงความสามารถด้านมายากลแล้ว เพราะว่าเรื่องเส้นผมเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบุคลิกของนักมายากลแบบสไตล์แบบผมนะครับ ตัวนี้ยิ่งกว่ามายากล Sub Zero ตัวเดียว เอาอยู่แน่นอน เฟี้ยวฟ้าขึ้นมาทันทีดูครับ balance เลยนะครับ balance หนาขึ้นมาเลยโอ้โห คราวนี้พร้อมยังที่จะไปโชว์มายากล